สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันหยุดของป้อนข้าวค่ะและยายก็อยากจะกินป่นปลาทูแห้งกับข้าวเหนียวใหม่ที่ลุงส่งมาให้ค่ะ เลยบอกป้อนข้าวให้ทำให้กินหน่อย คนโปรดดูกองเชียร์สิคะเยอะมากๆ ป้อนข้าวก็เลยจัดทำให้ยายค่ะ แต่เมนูมื้อนี้ยายบอกว่าเดี๋ยวยายเป็นสปอนเซอร์เลี้ยงเองพุ่นน่ะธรรมดาเด้อยายข่อยนี่เมนูป่นปลาทูแห้งก็ทำง่ายๆค่ะ แต่ว่าวันนี้มีเวลาค่ะก็จะเอาปลาทู หัวหอมกระเทียมพริก ไปย่างให้หอมค่ะ เวลาเอามาทำป่นมันจะหอมและน่ากินมากเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ก็นำพริกมาลอกลอกเปลือกดำๆออกค่ะ และนำมาตำหลังจากนั้นก็ปรุงรสตามใจชอบค่ะ ของป้อนข้าวนะคะ ก็จะใส่แค่น้ำปลากับผงชูใจค่ะ ใส่ต้นหอมกับผักชี เป็นอันเสร็จค่ะทุกคนป้อนข้าวจะปรุงไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะปลาทูที่ซื้อมาก็เค็มอยู่แล้วค่ะ หลังจากนั้นก็จัดเสิร์ฟสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราค่ะ ยายบอกอร่อยมากๆค่ะยิ่งกินกับข้าวเหนียวยิ่งอร่อย ป้อนข้าวก็เลยมานั่งกินเป็นเพื่อนยายค่ะ ยิ่งมีเพื่อนกินยายยิ่งอร่อยค่ะทุกคน มื้อนี้ยายกับหลานสองคนนี้กินข้าวเหนียวสิเมดติ๊บเลยเด้อค่ะทุกคนอยู่นำกันบัดใดพากันหาแต่แนวกินพากันหาแต่แนว